ไม่กินอาหารเช้าได้ไหม ไม่กินอาหารเช้าได้ไหม อันตรายกับร่างกายเราหรือเปล่า วันนี้คลิปนี้มีคำตอบค่ะ พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยได้พลังงานมาจากสองแหล่งค่ะ ลิ้นชักที่หนึ่งคือแป้งและน้ำตาล ลิ้นชักที่สองก็คือไขมันค่ะ ทำยังไงล่ะคะ ที่จะทำให้เราสามารถดึงไขมันหรือลิ้นชักที่สองมาใช้ได้ พี่ปลาบอกเลยพี่ปลามีตัวช่วยค่ะ แน่นอนค่ะ ตัวช่วยนี้พี่ปลาต้องบอกแน่นอนเลยพี่ปลาทานทุกเช้าเลย ทำไมต้องทานตัวช่วยนี้ เพราะว่าอะไร ร่างกายเราสามารถดึงลิ้นชักไขมันออกมาได้ ก็เท่ากับให้เราเนี่ยเป็นไงคะลดไขมันในร่างกาย โอ้โห เรียกว่าโตเบาไปเลยค่ะ สัดส่วนเราก็ดีขึ้น และแน่นอนเลยค่ะ ไม่ได้อดอาหารเลยนะคะ แต่เราใช้พลังงานลิ้นชักที่สองค่ะ คือลิ้นชักไขมัน อ่ะ ง่ายๆเลย เราคิดดูนะคะ อุ้ยพี่ปากลัวค่ะ เพราะว่าสมองเราต้องการพลังงานและใช่ค่ะ ตัวช่วยนี้คือ ยูนิมาเต้หรือที่เราเรียกว่าเยอมามาเต้ ผลิตภัณฑ์พิเศษค่ะ เดี๋ยวในคลิปต่อไปพี่ปาจะแนะนำให้ทราบว่ามันเป็นยังไงบ้าง อ่ะ ติดตามพี่ปานะคะ เชื่อพี่ปานะคะ